ครับ นี่มีแต่ปลากดนะฮะ ได้ สวัสดียามเช้าครับ มายกตุ้มกันอีกแล้ว นี่ครับ เพิ่งมาถึงครับ นี่วันกินอะจอดเลย ลุ้นกันครับ ตุ่มสองงานะฮะ เฮ้ย มือมุกบ้าง ดูหน้างาด้วย ดูหน้างา วันนี้น้ำไม่ค่อยขึ้นนะฮะ นิ่งๆ ครับวันนี้ ไปเลย อีกทีมงานยังไม่มานะฮะ อีกทีมงาน น้าเหินหัวเถิกยังไม่มานะ งาเป็นกนีรแจงละ
ជ្រាប អូ ជ្រាប
บะกัวสวย
กัวมือ
นั่นละ โอ้ ไหน เปิดดูหน่อย มีตัวครับ มีตัว โน่นหุ้มมั่งได้ไหม
จองจับเลย
ได้อยู่ นี่ ได้ประมาณโลหนึ่ง เอา ไปดูของเรา เอ้ย จนเรื่องโป่งเอง ไม่ยอมขึ้นโป่งวะ นี่ครับ หมายใหม่ตรงนี้ ที่ใหม่ฮะ หน่อย เนี่ย ยกมาแล้ว โอ้ย ไม้ติด เมื่อกี้ไม้ติดหน้างานะฮะ โอ้ ไหนหุ้มก็มี วันนี้มีปลาแขยงเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เชือกก็จะขาด นี่ครับ ปลากดวันนี้ไซส์สวยอยู่ครับ นี่ เหยื่อไม่หมด
เนี่ย ก็งอมเลยวะ
นี่ สวยๆ ฮะ
ได้กับเราอะ
ปลากดไซส์สวยๆ เลย ครับ เดี๋ยวไปยกตุ้มครับ นี่ฮะ ตุ้มที่สอง ไม่ค่อยถูกฮะ ตุ้มนี้
អាមាត់មួយគេម៉ាក់រើសលើនោះ អាមាត់មួយនោះម៉ាក់រើសលើនោះ
นะ
នេះននតិចអានោះ ទៅបនទៀត នេះបនល្អយ៉ាង គឺហូរលែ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 
ถูก แต่ปลากดวันนี้ไซส์สวยนะฮะ ปลากด ธรรมดาตุ้มนี้ฮะ มันได้ แต่วันนี้เงียบ นี่ครับ ได้โลกว่าครับตุ้มนี้ เดี๋ยวชบ រើសទីមួយសិន រើស មករើសណាចុះ លាងសិនเนาะ រើសលាង
នេះណា នេះ កណាប់ធ្ងន់កណាប់
ตุ้มใหญ่เหยื่อเยอะก็ต้องหนักอยู่แล้ว สวยครับตัวนี้ ទី มันจะงง งงหน้าหนูนะ ไม่จะឃើញកន្រឹងពង តែមិនឃើញពងวะ ครับ ปลากด ใสสวยอะ เสมอกันเลยครับ โอ้ ตี 5 แล้ว
ជូនពូនៅហ្នឹង ពូចូលផ្ទះសិនលើ
បែរចូលเลย
เปียกទៅ
ใช่ ไม่ค่อยเยอะนี่หว่า มันชอบត្រូវច្រើនកន្លះ
សូវត្រូវអ៊ីគី
អ៊ីเลยนะ โรซีเนาะ ครับ เก็บปลาก่อน นี่ นี่
ราชอยู่หมู่นี่
อ๋อ ตรงเนาะ นี่ครับ ตุ้มเล็ก
บ้านเลี้ยงปลา
ตุ้มใหญ่ครับ ตุ้มใหญ่ ได้อยู่ครับ 2 โลกว่า
ทั้งหมดได้ 6 โล
ครับ เดี๋ยวไปดูของพวกตาครับ ของลุงของตาครับ อันนี้อีกทีมงานยังไม่เห็น สงสัยยังไม่ตื่นนะ ครับ เดี๋ยวไปล้างปลาก่อนครับ
เต็มใจตาเสมอ
ครับ ของตาอีกแล้วแชมป์ <laughs> នុយមានសេសាឡាត់តិច
នុយសាឡាត់តិច
เฮ้ย ត្រូវទេ ត្រូវទេថា
ទៅបដរនេះ
นี่ครับ โอ้ ผมปั้น อันนี้ได้แต่ขมาด
โอเค อันนี้ของเรา
นี่
นี่ เอาคือจะได้เลย
นี่ครับ
มาไม่มาตา
ได้กันทุกคนครับ
ไรลี่
ยังน่าดึงมั่วนะ
เนี่ย นี่
เลียดมือก็ได้ คือพระเอกนะบ้านอันนัดมวยนะ
ตึกดีไหมตา
ฮะ
ตึกไหมวันนี้
ตึก
ตึกไหม
จ้ะ
โอ้ ตึกอยู่ โอ้ ปัก
นี่ครับ
นี่เราไปน่า
จับ นี่ครับ
ยกขึ้นนี่
เราเป็นไง
มาขึ้นนี่มัน
ត្រីលី
ត្រីលី ยกขึ้นนี่
นี่ครับ เดี๋ยวไปดูทีมงานอีกหนึ่งจะมาหรือเปล่าครับ เดี๋ยวต้องรอก่อนครับ นี่ครับ ถึงบ้านแล้ว เอา จับไปหน่อย เดี๋ยวเทดูครับ นี่เซียน วันนี้เขามือหนึ่งครับ 9 กิโล แต่นี่ของผมนะฮะ เพิ่งมาถึง โอ้ กริกกาจึง แต่ก็ดิ
จองมา
ตีกระแสไปคุยเอ้ย มาดูกระแสทำไม พี่เชษฐ์เขาอยากดูนะฮะ <laughs> เพราะเขามีแต่ปลาแขยง ครับ นี่มีแต่ปลากดนะฮะ ได้อยู่ ได้อยู่
เก่ง
กดสวยๆ อีกตุ้ม อีกตุ้ม ตัวเล็กครับ วันนี้ไม่ค่อยถูก ครับ พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ นี่ครับ เหยื่อปลวกครับ ปลวกมดแดง เดี๋ยวรอน้าเหินมาก่อนนะครับ เดี๋ยวชมของน้าเหินด้วยวันนี้ น่าจะถูกเยอะน้าเหิน ครับ มาถึงแล้วนะครับ โอ้ย น้าเหิน น้าเหิน
น้าเหินวันนี้ดูแบบ โอ้ สุดยอดเลยวันนี้
ฮะ เฮ้ยเหรอ มาโป่ง
ฮะ
มาโป่ง
โป่งเรายัง
ขมันมันត្រូវអាទូចម្ដងស្ទេ អូ លាវមែន នេះត្រូវអាប៊ីតបង អាទូច
អាធំនេះ មីនេះ គឺធំធំបងត្រីគី
ยอดครับน้าเหิน โอ้โห นี่ ดูหน้าก็รู้
แต่หัวก็รู้
แค่นี้เลย
เรา
ฮะ
เราไว้มันนี่ 4-3 กิโล
คันตะเกม สุดยอดเลย
เกมมัน
นี่เกมจะนับเด่น โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ครับ โอ้ น้าเหินสุดยอด ต้นน้อย
มันได้ อู้ ត្រីដានមួយជ្រើហ្នឹងឯនេះនោះ
นี่นะฮะ โอ้ย น้าเหินหัวเถิกวันนี้มาอีกแล้ว โอ้โห นู้นน้องหอยมันจะสานถ่าย เอามา เทให้ดูหน่อยสิ เอ้ย เทของน้าเหินหน่อย โอ้โห นี่ครับ มีแต่ปลากดเลยนะฮะ
ត្រីគីធំល្អอยู่ មួយនេះ
โอ้ จะรับจังหวะติด เฮ้ย นี่ครับ
3 គីឡូណា
អីយកដល់គ្រប់ 10 มันហើយ แต่ว่า เจ้าตะเซาะกี่อ้อยละ
គេនោះនៅរូងហ្នឹងសក់
อ๋อครับ สุดยอดครับ นาเฮินหัวเถิก ฉายาเขา มานะฮะ
បី
เยอะจริงครับ เยอะจริง
อันนั้นน่ะ นึงอันนี้
ครับ สำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามวันหน้าก่อนนะครับ ขอบคุณครับ